ใช้เป็นหมอสนาม ปีสนของผู้ใหญ่เสงี่ยมมั่นใจจากบ้านห้วยราชตำบลเฉลียงอำเภอเมืองสุรินทร์เวทีมวยของบริษัทพันหนักของผู้จัดการสัมฤทธิ์บุญดีจากบ้านธาตุตำบลธาตุทีมกดศกก็มีสารวัตรทราย จากเกษตรถาวร และก็จากที่คนริง จากบ้านเชียงสม ผมอาจารย์นิพุทธทองครับจากบ้านเปใหญ่ครับ ให้เสียงวันนี้ เอาละ เป็นมวยต้นกล้า แต่เป็นต้นกล้าประเภทธงธง
ต้นกล้าห้าสิบห้ากิโลกรัมครับแดงก็เจ้าเพชรพยัคฆ์นิคม น้ำเงินนี่เพชรสุดยอด
เป็นมวยจดซ้ายมวยขวาครับ ถีบไว้ก่อน เพชรสุดยอด อย่างนี้คมก็รูปร่างนี่สูงยาวแต่ยังไม่ปล่อยของมาครับ เพชรสุดยอดโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ย พอเตะไปโดนจับขายกนิดหนึ่งครับจังหวะการยืนเสียจังหวะไปครับ ทางด้านน้ำเงินเพชรสุดยอด พยัคฆ์นิคม สูงยาว พอกันครับรูปร่างนี่ไม่ต่างกันมากครับ
เอาทีมงานสุทธินนท์ครับขึ้นมาด้านบนครับ บนเวทีลอยครับสุทธินนท์สิทธิ์สุดยอดครับคู่ต่อไป
เตะหลุดแม่เกือบโดนหมัดเอาแข้งมาแข้งขวา ของเพชรสุดยอด เพชรสุดยอดเคลียร์ล่างพยายามจะเน้นที่ขาพับก่อนครับ ทางด้านมวยจากบ้านกรวด เอา พยัคฆ์นิคม มวยนิคมเชื้อเพลิงหรือเปล่าครับนี่ เอาเดินมา เดินเดินขยับขยับขยับมาหมัดหมัดขวาโอ้ ตีบขวาตีบขวาตีบมากระเพาฟ้าใสสั่งเดินหมดยกก่อนหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาคู่ต่อไปน้องโอกับสุทธินนท์ครับสุทธินนท์ก็รวบรวมมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ไปดูคู่มวยในรายการครับสามกอช่างแอลบุรีรัมย์กับเดี่ยวศิษย์สวัสดิ์เพิ่ม แหลมสิงห์ช่างแอลบุรีรัมย์กับราชสีห์ศิษย์อาจารย์เป๋ อีคิวซังศิษย์กำนันโจ้กับปามี่ศิษย์อาจารย์เป๋ครับบัวแก้วสันฟาล้อยางกับศักดิ์สิทธิ์เพชรทองคำคู่มวยหญิงครับน้องหมิวเพชรแสงทองกับยอดดวงจันทร์ต่อติ๊กยิมครับตามนี้เลยครับ
สามกอครับติดต่อรับรวมด้วยครับสามกอช่างแอลบุรีรัมย์ครับติดต่อรับรวมด้วยครับ
ช่างแอลช่างแอล ส่งที่มามาเบิกนมเลยครับ ช่างแอลบุรีรัมย์ ยี่สิบสามมกราคมที่วัดโคกเหล็กตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชบุรีรัมย์งานพระราชทานเพลิงศพพระครูประโมทธรรมากร นะครับทีมงานเพชรสายชนชาติกระสังและครูแจ่มประกบ มีลมร้อน นายกหน่วยสองชั้นเจอมนุษย์หินพันหนังนบุรี มีเพชรประดวกสิทธิ์ครูชัดเจอเก่งกาจเพชร โพไซเพชรลังการสอสกิจประวิตรเจมมนไฟววัฒนะ แล้วก็มี ทางด้านของเพชรมรกตสพวงทองนะครับฤทธิเดชสพรชัยครับยี่สิบสามมกราคมที่วัดบ้านโคกเหล็กห้วยราชบุรีรัมย์
มาดูยกที่สองครับ สองพัน บาท แดงนี่เจ้าพยัคฆ์นิคมน้ำเงินเพชรสุดยอด ทีมงานสิทธิ์เจ๊กลางของกาแฟฟ้าใสกับทีมงานสุดยอดเกียรติช้างสิงห์ อาเพียต้นกล้ามวยไทยสามยกครับอาจารย์ครับ
ต้นกล้ามวยไทยก็ต้องเต็มที่ครับยกสองยกนี้เดินเลยครับ เอากันให้เดินเอากันให้สุดไปเลยมา ล็อกคอดันแขน คีบคอขึ้นคอ ตีครับมานี่เอาตีตีตีเนี่ยตีไปตีมา ตีมาตีไปอยู่ครับ ยกสองเนี่ย หาจังหวะทีบโดนเข่าดักมา เดินมาครับ ทางด้านของพยัคฆ์นิคมเพชรสุดยอดครับแม่เอา หาจังหวะโต้อยู่ครับ พยัคฆ์นิคมเดิน นี่จากนิคมเชื้อเพลิงเดินมาเดินมาเดินไปอีกครับเดินไปมานำตามด้วยเข้าเตรียมเข้า เข้ามาเข้าไปแลกกันเออขวางไว้ทางด้านของเพชรสุดยอดโอ้ พอตีแล้วก็ตั้งขาไว้ก่อนเลยครับ อ่ามันมันแรงหมัด โอ้โหโหดครับวันนี้ครับ พยัคฆ์นิคมทีบ เอ่อหาจังหวะตอบโต้อยู่ครับเพชรสุดยอด ทีมมาจากบ้านกรวด นิคม ของเทียบเลย จบด้วยศอก
หมดอันสองครับแดงพยัคฆ์นิคมน้ำเงินก็เพชรสุดยอด
หมดยก
ครับก็แจ้งไปยังสิทธินนท์สิทธิสุดยอดนะครับ น้องโอแจ้งทุนการสาวที่ หนึ่งพัน กับห้าร้อยนะครับ ให้รวบรวมมาที่ หนึ่งพัน กับห้าร้อยนะครับ สิทธินนท์สิทธิสุดยอดนะครับเก็บเลยครับ
เสร็จจากมวยคู่นี้ก็เป็นน้องโอกับสิทธินนท์แล้วก็ไปที่สามกอกับเดียว แหลมสิงห์ราชสีห์ครับอีคิวซังกับปามี่ แล้วไปดูคู่พิธีเปิดครับมวยหญิงป้อมเพชรเพชรแสงทองกับดาราไทยทองรุ่งเรือง ไปที่บัวแก้วสันวาล้อยางกับศักดิ์สิทธิ์เพชรทองคำ น้องหมิวเพชรแสงทองกับยอดดวงจันทร์ตอนที่กิมครับตามนี้เลยครับ
ทีมงานน้องโอครับให้มารับคืนด้วยครับ ทุนการศึกษาครับให้มารับคืนด้วยครับ
ยกสุดท้ายครับยกนี้ครับ สองพัน บาทใช่ไหมฮะ สองพัน ไปกลับกันที่ สองพัน บาทครับ
ครับ
มาลุ้นยกนี้แหละครับ เต็มที่เลยครับเต็มที่กันเลยครับออกให้สุดไปเลยครับ ออกกันให้สุดๆไปเลย มีศอกมีหมัด หมัดหมัดไปหมัดมาศอกไปหมัดมาหมัดหมัดแลกกันหมัดแลกหมัดมาแทงหนักกว่ามากำปั้นมีศอกโอ้โหนี่ ต่างฝ่ายต่างออกครับออกกันแบบหนักๆกันเลยครับแลกกันให้เสียกันเลยนี่ยกสามเตะหลุดหลุดมาโดนเอ้าสวนคืนหมัดไม่โดนจั่วลงเอ้าเดินฐานะพยัคฆ์นิคมเดินเพชรสุดยอดรอดักดักที่แข้งพยัคฆ์นิคมต่อยขาขาโอ้โหนี่หมัดซ้ายกระแทกแยบมาหมัดขวาตามโอ้โหนี่ โอ้โหเดือดครับเดือดเหลือเกิน พยัคฆ์นิคม เตะหมัดจิ้มหมัดขวา ศอกมาหมัดขวาโดนอ้าวขาลำตัวเสียบขาขวาที่กกหูโอ้โหนี่เดินมาโอ้โหนี่มาแลกกันมาแลกหมัดหมัดแลกหมัดหมัดแลกหมัดมา โอ้มาไม่โดนมาแลกหมัดมา แลกโดนก็โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันมา มาเดินเดินเดิน โอ้หมัดมา ทีตีตีขึ้นทำยันดันกดกดกดหมดยกหมดยกหมดยกโอ้โห
หมดยกสุดท้ายครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งคู่ครับนี่ต้นกล้ามวยไทย
โอ้โห
สามยก
มันมากครับมันมากครับ กรรมการชูชีพศรีรำรวบรวมคะแนน จากกรรมการที่สองกรรมการใบที่สาม ไปทางไหน มาที่แดง
พยัคฆ์นิคมสิทธิเจการ
สิทธิ์เจการ ของบรรจง